กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอดิพงษ์ ฐิติพิทยาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่สามอำเภอกระสังอำเภอห้วยลาดตำบลป่าชันตำบลโคกขมิ้นของอำเภอพระพาชัยพรรคภูมิใจไทยกับผมขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสองประเด็นดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่หนึ่งกับผมได้รับแจ้งจากท่านธนิพงษ์ ชัยวัชรกำพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไผ่ว่า ถนนทางหลวงท้องถิ่นหมายเลขบลท หนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สามสี่ สายบ้านกระสังบ้านเมืองโพช่วงบ้านปรีเวงบ้านเมืองไผ่มีระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เมตรกว้าง หก เมตรปัจจุบันอยู่ในสภาพเสียหายเป็นอย่างมากผิวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อกระจายตลอดทั้งเส้นทางส่งผลให้การสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนได้รับไม่ได้รับความสะดวกนอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้ใช้ขนส่งพืชผลทางการเกษตรไม่เพียงสร้างความลำบากให้กับในการสัญจรไปมาแต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อการประกอบอาชีพและรายได้ของ ประชาชนในพื้นที่จึงขอนำเรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับเรื่องที่สองได้รับแจ้งจากท่านยุวพรทิติพิทยานายกเทศมนตรีตำบลอุดมธรรมว่าหนองตะเคียนหมู่ที่แปดบ้านตะเคียนตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนองน้ำหลักของหมู่บ้านในปัจจุบันมีขนาดกว้างหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรยาวสองร้อยสามสิบสามเมตรลึกสามเมตรปัจจุบันนี้มีสภาพตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำได้และประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ ส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนหากได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขุดลอกจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนจึงขอนำเรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความอนุเคราะห์จัดสรรงบประมาณเพื่อการขุดลอกและพัฒนาหนองตะเคียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ